สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วยังคงอยู่ในหน่วยที่สามนะคะ ซึ่งหน่วยนี้เหตุที่ยาวเพราะว่ามันมีเนื้อหาเยอะมาก <laughs> ก็เลยจะเป็นท่อนที่สี่นะคะ เอาล่ะค่ะ เรามาต่อกันในหน้า สี่สิบห้า เลยนะคะ วิธีคำนวณค่ะ ถ้าให้ x หนึ่ง x สอง x สาม และ xn นะคะ แทนค่าของข้อมูลแต่ละค่า n จำนวนที่มีค่าเฉลี่ยเลขคณิต x bar ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือ s ก็คือสูตรคือ root หนึ่งส่วน n sigma ni เท่ากับหนึ่งคูณ xi ลบ x bar ทั้งหมดยกกำลังสอง นี่คือสูตรนะคะ ก็อย่าลืมจำกันไว้เนาะ ในกรณีที่ข้อมูลซึ่งต้องการคำนวณหาค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน แจกแจงความถี่แล้ว ถ้าให้ x หนึ่ง x สอง x สาม ไปจนถึง xi แทนจุดกึ่งกลางของช่วงหรืออันตภาคชั้นที่ i f หนึ่ง f สอง f สาม ไปจนถึง fi แทนความถี่ของช่วงหรืออันตภาคชั้นที่ i k แทนจำนวนช่วงหรืออันตภาคชั้นของข้อมูล n เท่ากับ ซิกมา ki เท่ากับหนึ่ง fi ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน s เท่ากับ root หนึ่งส่วน n ซิกมา k i เท่ากับหนึ่ง fi คูณ xi ลบ x bar ทั้งหมดยกกำลังสอง ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานข้างต้น เป็นการวัดในรูปการกระจายสัมบูรณ์ เมื่อวัดในรูปการกระจายสัมพัทธ์ ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานสัมพัทธ์เท่ากับ s หาร x bar ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานสัมพัทธ์หรือ s หาร x bar ว่าเป็นสัมประสิทธิ์การแปรผัน หรือ ซี วี นิยมนำเสนอค่านี้เป็นร้อยละคือ s หาร x bar คูณหนึ่งร้อย ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเมื่อนำไปยกกำลังสอง s ยกกำลังสอง จะได้ค่าความแปรปรวน ซึ่งมีการนำไปใช้วัดค่ากระจายข้อมูลเช่นเดียวกัน แต่เป็นค่าที่ไม่สะท้อนค่าการกระจายของข้อมูลที่แท้จริง เช่นเดียวกับการวัดด้วยค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ตัวอย่างที่ สามจุดหก ร้านขายจักรยานยนต์แห่งหนึ่งขายรถจักรยานยนต์ได้คัน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกหนึ่ง ตามลำดับเป็นจำนวนดังต่อไปนี้ ก็ให้ชุดข้อมูลมา ยี่สิบแปด ชุดนะคะ วิธีทำเมื่อนำข้อมูลจักรยานยนต์ที่ร้านขายได้ในช่วง ยี่สิบแปด วันของเดือนกุมภาพันธ์ มาแจกแจงความถี่ จะได้ดังนี้ จำนวนรถจักรยานยนต์ที่ขายได้เป็น เอ็กซ์ ไอ นะคะ มีจำนวน ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จำนวนวันที่ขายได้ก็คือความถี่นะคะ เอฟ ไอ หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ สี่ เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง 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 ค่าเฉลี่ยเลขคณิต x bar เท่ากับ หนึ่ง ส่วน n sigma k i เท่ากับ หนึ่ง fi xi นะคะ จากนั้นแทนค่าลงไปในสูตรนะคะ จะได้ออกมาเป็น สี่จุดเจ็ดห้า คัน จะได้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของจำนวนจักรยานยนต์ที่ร้านขายได้คือ สี่จุดเจ็ดห้า คัน เมื่อนำข้อมูลจักรยานยนต์ที่ร้านขายได้ในรอบเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกหนึ่ง มาเรียงจากน้อยไปหามาก ครั้งนี้เอามาเรียงนะคะ ค่าพิสัยของจำนวนจักรยานยนต์ที่ร้านขายได้ เท่ากับ x max ลบ x min ก็คือ สิบ ลบ ศูนย์ เท่ากับ สิบ ค่าพิสัยสัมพัทธ์หรือค่าสัมประสิทธิ์พิสัยของจำนวนจักรยานยนต์ที่ร้านขายได้ เท่ากับ x max ลบ x min หาร x max บวก x min นะคะ จากนั้นจะได้ หนึ่ง ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของจำนวนจักรยานยนต์ที่ร้านขายได้ เท่ากับ s เท่ากับ root หนึ่งส่วน n ซิกมา n i เท่ากับ หนึ่ง f i x ยกกำลัง สอง i ลบ x bar ยกกำลังสอง แล้วก็แทนค่าลงไปนะคะ คำตอบก็จะออกมาเป็น สองจุดสองสาม คัน อันนี้เป็นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ จากนั้นค่าความแปรปรวนของจำนวนจักรยานยนต์ที่ร้านขายได้ก็คือ s ยกกำลังสอง หรือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานยกกำลังสองนะคะ คือ สองจุดสองสาม ยกกำลังสอง เท่ากับ สี่จุดเก้าเจ็ด ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานสัมพัทธ์ หรือค่าสัมประสิทธิ์การแปรผันของจำนวนจักรยานยนต์ที่ร้านขายได้ เท่ากับ s หาร x bar คูณ หนึ่งร้อย เท่ากับ สี่สิบหกจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ข้อสังเกตมีดังนี้ หนึ่ง ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลที่คำนวณได้จากแต่ละวิธี ไม่ว่าจะเป็นค่าพิสัยหรือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ไม่จำเป็นต้องเท่ากัน แต่อาจมีค่าใกล้เคียงกันในกรณีที่ข้อมูลแต่ละค่าแตกต่างกันน้อย หรือไม่มีข้อมูลใดมีค่าผิดปกติ เช่น มีค่าสูงหรือต่ำกว่าข้อมูลอื่นๆมาก สอง โดยทั่วไปหากไม่ต้องการเปรียบเทียบค่าการกระจายข้อมูลตั้งแต่สองประชากรขึ้นไป นิยมวัดค่าการกระจายของข้อมูล โดยใช้ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานสัมบูรณ์ ในกรณีที่ต้องการเปรียบเทียบค่าการกระจายของข้อมูลตั้งแต่สองประชากรขึ้นไป ต้องวัดค่าการกระจายโดยใช้ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานสัมพัทธ์ ในรูปค่าสัมประสิทธิ์การแปรผัน เรื่องที่ สามจุดสามจุดสาม แนวทางการเลือกวิธีวิเคราะห์ข้อมูลเชิงพรรณนา วิธีวิเคราะห์ข้อมูลเชิงพรรณนาได้กล่าวมาแล้วนะคะ ได้แก่การแจกแจงความถี่ ค่าสัดส่วนและร้อยละ ค่ากลางและค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ส่วนใหญ่มักจะมีวิธีวิเคราะห์หลายวิธี แต่ละวิธีต่างก็มีข้อดีและข้อเสียต่างกันในแต่ละด้าน เช่น ลักษณะของข้อมูล วัตถุประสงค์ในการนำไปใช้ประโยชน์ ความสะดวกรวดเร็วในการวิเคราะห์ และความถูกต้องเชื่อถือได้ของผลการวิเคราะห์ที่ต้องการ ดังนั้นทางเลือกวิธีวิเคราะห์ข้อมูลที่เหมาะสมจึงมีความสำคัญอย่างมาก แนวทางการเลือกวิธีแจกแจงความถี่ของข้อมูล การเลือกวิธีแจกแจงความถี่ของข้อมูลมีแนวทางดังนี้ หนึ่ง การแจกแจงความถี่ของข้อมูล ควรจะทำก็ต่อเมื่อมีข้อมูลเป็นจำนวนมาก หากมีข้อมูลจำนวนน้อย ควรวิเคราะห์จากข้อมูลโดยตรง สอง การแจกแจงความถี่ของข้อมูลในแต่ละช่วงหรืออันตรภาคชั้น จะมีผลทำให้การวิเคราะห์ข้อมูลที่เก็บรวบรวมได้ มีความเชื่อถือได้น้อยลง เพราะค่ากลางของแต่ละช่วงหรืออันตรภาคชั้นมาเป็นตัวแทนของข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ในช่วงหรืออันตรภาคชั้นนั้นไม่ได้ใช้ข้อมูลจริง สาม ช่วงหรืออันตรภาคชั้นของข้อมูลที่แจกแจงความถี่ไม่ควรมีช่วงหรืออันตรภาคชั้นเปิดรวมอยู่ด้วย เพราะจะไม่สามารถนำข้อมูลไปใช้วิเคราะห์ด้วยวิธีอื่นๆ เช่น ค่าเฉลี่ย ค่าความแปรปรวนได้ เช่น อายุของบุคคล หรือนักท่องเที่ยว ประกอบด้วยอันตรภาคชั้นต่ำกว่า ยี่สิบ ปี หรือมากกว่า หกสิบห้า ปีขึ้นไป สี่ ความกว้างของแต่ละช่วงหรืออันตรภาคชั้น ไม่ควรแคบหรือกว้างจนเกินไป กล่าวคือ จำนวนช่วงหรืออันตรภาคชั้นควรอยู่ระหว่าง แปดถึงสิบสอง ห้า ควรใช้ค่าร้อยละแทนค่าสัดส่วนในการนำเสนอข้อมูล เนื่องจากการเปรียบเทียบขนาดของข้อมูลที่อยู่ในรูปร้อยละจะเห็นได้ชัดกว่า แนวทางการเลือกวิธีหาค่ากลาง การเลือกวิธีหาค่ากลางมีแนวทางดังนี้ หนึ่ง ควรใช้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตหาค่ากลางของข้อมูลที่มีค่าแตกต่างกัน หรือมีค่าการกระจายไม่มากนัก ค่าเฉลี่ยของข้อมูลชุดใดๆ จะมีค่าอยู่ระหว่างค่าสูงสุดและต่ำสุดของข้อมูลชุดนั้น สอง ถ้าข้อมูลใดมีแนวหรือลักษณะเฉพาะ ซึ่งนิยมใช้กันทั่วไป เช่น ขนาดเสื้อ ขนาดจอภาพโทรทัศน์ ขนาดความจุของตู้เย็น ขนาดรองเท้า ต้องใช้ค่าฐานนิยมในการวัดค่ากลาง สาม ข้อมูลที่แจกแจงความถี่ และมีช่วงหรืออันตรภาคชั้นเปิดรวมอยู่ด้วย จะต้องใช้ค่ามัธยฐาน หรือค่าฐานนิยมในการวัดค่ากลางเท่านั้น สี่ ถ้าการใช้ค่ากลางของข้อมูลชุดใด ในตำแหน่งกลางของข้อมูลชุดนั้นจะต้องใช้ค่ามัธยฐาน ห้า ค่ากลางของข้อมูลจะต้องมีหน่วยเดียวกันกับหน่วยของข้อมูลที่นำมาหาค่ากลาง แนวทางการเลือกวิธีวัดค่าการกระจาย การเลือกวิธีวัดค่าการกระจายมีแนวทางดังนี้ หนึ่ง ควรใช้ค่าพิสัย วัดค่าการกระจายของข้อมูลที่มีค่าแตกต่างกันน้อย หรือเพื่อต้องการทราบผลลัพธ์เร็วเท่านั้น ในกรณีที่มีข้อมูลค่าใดค่าหนึ่งหรือหลายค่าแตกต่างจากค่าอื่นๆที่เหลือ ในข้อมูลชุดนั้นไม่ควรวัดค่าการกระจายโดยใช้ค่าพิสัย เพราะจะทำให้ค่าการกระจายที่วัดได้สูงกว่าที่ควรจะเป็นจริงมาก สอง ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน และค่าความแปรปรวนของข้อมูลชุดใดๆ จะต้องมีค่าเป็นบวก ส่วนค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลมีหน่วยเป็นหน่วยเดียวกันกับข้อมูลที่นำมาวิเคราะห์ แต่ค่าความแปรปรวนของข้อมูลไม่มีหน่วย สาม ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน และค่าความแปรปรวนของข้อมูล นอกจากจะสะท้อนการกระจายของข้อมูลแล้ว ยังสะท้อนขนาดของข้อมูลที่นำมาใช้วิเคราะห์ด้วย ดังนั้น ถ้าต้องการทราบค่าการกระจายของข้อมูลแต่เพียงอย่างเดียว จะต้องกำจัดอิทธิพลของขนาดข้อมูลออกไป โดยวัดในรูปการกระจายสัมพัทธ์ เช่น ค่าพิสัยสัมพัทธ์หรือสัมประสิทธิ์พิสัย และค่าส่วนเบี่ยงเบนสัมพัทธ์หรือค่าสัมประสิทธิ์แปรผัน
สำหรับหน่วยที่สามนะคะก็จบแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ